เงินมาเร็วลูกมา ทางนี้เร็ว มาเร็วโอ้ยสาวนั่นไปตัวทีบ แม่เอิ้นกับบ่ยอมมา เร็วเร็วเร็วทางนี้เร็ว ทางนี้ทางนี้น้องอยู่ไหนน้องอยู่ไหน มามามา อันบ่ฟังนี่สาวนั่น อันบ่รู้เรื่องปานใดเด้ อ่ะลูกมา โอ้เก่งจังเลยเก่งจังเลย โอ้วิ่งเก่งจังเลยลูก อ่ะเร็วเร็วเร็วเอ้า ไปใกล้ๆเสียแต่น้ำแข็งน้ำขาดูเด้ <laughs> ยังตัวหน่อยอยู่ <laughs> เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวพี่เหยียบเอาเด้มามาถุงเงินมานี่เร็ว มานี่ลูก เดี๋ยวพี่เหยียบเอานะพี่ไม่เห็นน่ะนะ มาลูกมาถุงเงิน โอ้ยไปแหนนี่ยังน้อยอยู่หันเนาะ <laughs> มีอะไรกินไม่รู้ตรงนั้น
กินหญ้าหรือเปล่า
ทำอะไรกันทำอะไรกัน ทำอะไร <laughs> เอาแย่งอะไรกันแย่งอะไรกัน ไปแล้ว อามิง อากามิง <laughs> อากามิงไม่มาไม่มาเออสาวนี่บ่อยากมาเลยไปเท่าที่มาเร็ว มาเร็วเงินมาหาน้องอีก มามา ทำไมน้องชอบจังเลยตรงนี้มันมีอะไรนัดเงิน มากระแบะอีกแล้ว เงินมา เงินมา มาเร็วสาวสวยมา สาวสวยมาลูกมา พูดไปหาอ้ายดิบัน ไปเพื่อทีบได้สาวบอกว่าฟังดิ เงินจังหู น้องล่ะ น้ำมาน้องปะ พุ่นน้องหนีแล้ว <laughs> แบกกระเป๋าไปแล้ว แบกกระเป๋าหนีแล้ว อ่ะเร็วเร็ว อันนี้สาวทางนี้ อันนี้ลูก ให้ดู มาลูกมา เร็วเร็วเร็ว โอ้ยไปตัวทีบแล้วนะ มาแม่ถุงเงินมาเอาน้องแม่ลูก เร็วโว้ยแล่นน้ำเพลินแล้วพุ่น ไปน้ำเพลินแล้ว พุ่น ไปแล้วพุ่น ไปสตีบตัวแดนแล้ว มาลูกเร็ว
วิ่งหายไปไหน
ไปแล้ว <laughs> สองพี่น้องไปแล้ว กลับบ้านแล้ว <laughs> พากันไปแล้ว เอา คนนั้นไปทางนั้น คนนี้ไปทางนี้ มาเร็ว ถุงเงินมาลูกมา มากับน้องนี่ มาลูกมา น้องกลับบ้านแล้ว พอแล้ว พอแล้ว ไป ไป ไปตลาดกัน ช้อปปิ้งต่อ มาเร็ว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  เดี๋ยวพาไปช้อปปิ้งมา มาเร็ว มาลูกมา เร็วเร็วเร็ว โอ้ เก่งจังเลย โอ้ เก่งจังเลย เก่งจังเลย มานี่ ไปใสอีกละสาวนะ อันช้อปปิ้งดีดีสาวนะ มาเร็วเร็วเร็ว บ่มาเด้ ไป มาหาน้องอีกแล้ว มาลูกมา น้องไปมั่วไปหมดเลยลูก มาเร็วเร็วเร็ว มาลูกมา มาลูกมา เร็วเร็วเร็ว เอา ไปยังเครื่องหันละอ้าย มาเร็ว มาลูกมา มาเร็ว เร็วเร็วเร็ว ถุงเงินมานี่เร็ว มาลูกมา มาเร็วเร็ว จะไปไหนกัน หึ เอ้า โอ้ย ว่าแม่นเลี้ยงงัวเลี้ยงอันควายเลี้ยงหมูโลด <laughs> มันอีหยัง มาเร็วเร็วเร็ว พากันช้อปปิ้งเฮ็ดหยังกะดอกกะเดี้ยแต่เด้อลูก หือ สิไปไสต่อล่ะวะ เอ้า ไปแล้วบัดนี้ มาลูกมา มาเร็ว คุณสาวน้อยไปทั่วทีปทั่วแดนเด้ เอิ้นก็บ่ฟัง จักสิไปของเพิ่นเนี่ยแหละ ไปทั่วทีปเด้แล้วนี่ มาลูกมาเมือเร็ว พอแล้ว พอแล้ว กลับบ้านมา กลับบ้านเลยค่ะ กลับบ้านค่ะ สาวสวย สาวสวยกลับบ้าน กลับบ้านลูกบ้านนะ ไป กลับบ้านเร็วๆ